คดีแพะรับบาป เหตุทูตฝรั่งเศสสบประมาทดูหมิ่นสยามต่อหน้าพระพักตร์รัชกาลที่สี่ ภาพ ภาพประกอบเนื้อหา สมเด็จพระเจ้านโปเลียนที่สามแห่งฝรั่งเศสได้แต่งทูตมาแลกเปลี่ยนหนังสือสัญญาทางพระราชไมตรีเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหก และได้ทูลเกล้าถวายเครื่องราชอิสริยาภรณ์เลยอง ดอนเนอร์และพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่เสด็จออกณพระที่นั่งอนันตสมาคมในหมู่พระอภินาวรนิเวศในพระบรมมหาราชวังเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบ เพื่อทรงรับราชทูตฝรั่งเศสอีกคณะหนึ่ง จึงทรงสายสะพายเลยองดอนเนอร์พร้อมดาราเพื่อเป็นเกียรติยศแด่ชาวฝรั่งเศส เมื่อท่านข้าโบโวติดตามเจ้าชายฝรั่งเศสสามองค์คือเจ้าชายคองเด เจ้าชายจวงวิล และดุกปองติแอปเรือผ่านมาเที่ยวเมืองไทยในเดือนมกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบ นั้นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงดีพระทัยนัก โปรดให้คณะชาวฝรั่งเศสได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในทันทีเป็นกรณีพิเศษเพื่อทรงชี้แจงเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับโอบาเร กงสุลฝรั่งเศสประจำกรุงสยามในขณะนั้น เจ้าชายทั้งสามไม่ได้เฉลียวใจเลยว่าการมาเยือนเมืองไทยแบบนักท่องเที่ยวผู้ไม่ประสีประสาอะไรเลย จะต้องถูกเกณฑ์ให้รับรู้พฤติกรรมอันป่าเถื่อน ซึ่งตัวแทนผู้สูงส่งของพวกเขากำลังประพฤติอยู่อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งได้กระทำการอุกอาจท้าทายพระราชอำนาจของพระองค์อย่างกล้าบ้าบิ่น พวกเขาถึงกับตกตะลึงและเตรียมตัวเดินทางกลับออกมาอย่างเร่งรีบ มันคือฝันร้ายที่เพื่อนร่วมชาติชาวฝรั่งเศสต้องการลืมให้เร็วที่สุด การทูตการเมือง ความระส่ำระสายในเวทีการเมืองสยามกับฝรั่งเศสคุกรุ่นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหก เมื่อมิสเตอร์โอบาเร กงสุลฝรั่งเศสคนใหม่ถูกแต่งตั้งเข้ามาประจำในกรุงเทพมหานคร เขาพบว่าผลงานชิ้นโบแดงที่ต้องทำให้สำเร็จโดยเร็ว คือการทำให้เขมรตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสโดยไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามตลอด สี่ ปีในอำนาจเป็น สี่ ปีแห่งความก้าวร้าวทะเยอทะยาน ความเกะกะระรานและการใช้อิทธิพลมืดทุกวิถีทาง เพื่อให้แผนอันชั่วร้ายบรรลุจุดประสงค์ลงได้ โดยไม่คำนึงถึงความเสียหายใดๆที่จะเกิดขึ้น บุคคลผู้เกี่ยวข้องในเหตุการณ์แทบทุกเรื่องพาดพิงไปถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ตลอดจนเสนาบดีชั้นผู้ใหญ่และขุนนางของพระองค์ ผู้ได้รับพระบัญชาให้ตอบโต้อย่างระมัดระวังด้วยการเจรจาแบบอ่อนน้อมถ่อมตัว เพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะกันทั้งซึ่งหน้าและลับหลังเมืองไทยกำลังเผชิญหน้าอยู่กับนักการทูตผู้โฉดเขลาเบาปัญญา ตรัสถึงเรื่องนี้ว่า เพราะชะตาเมืองไทยเป็นอย่างนี้คนต่างประเทศใครดูเกะกะนักก็มาเป็นกงสุล อย่างนี้มาหลายคนแล้ว ภาพ เจ้าชายฝรั่งเศสสามองค์นำเรื่องอื้อฉาวของมิสเตอร์โอบาเร ออกมาเปิดโปง ไม่ใช่แต่เฉพาะเรือปืนต่างชาติติดอาวุธที่โอบาเรสั่งเข้ามาข่มขู่อยู่หน้าพระบรมมหาราชวังเท่านั้น แม้กลางท้องพระโรงที่ถือว่าปลอดภัยที่สุด พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังเบือนพระพักตร์หนีความจองหองของโอบาเร อย่างงอดกลั้นและเอือมระอา ความตึงเครียดดำเนินต่อไปแรมปีโดยไม่ได้รับการแก้ไข ยิ่งวันก็ยิ่งใกล้จุดระเบิดเข้าไปทุกที แต่ก่อนที่การบันดาลโทสะของเหล่าเสนาบดีจะปะทุขึ้น พระสหายชาวอเมริกันของพระเจ้าอยู่หัวคนหนึ่งอดรนทนดูการสบประมาทอย่างได้ใจของทูตฝรั่งเศสไม่ได้อีกต่อไป จึงตัดสินใจใช้สื่อหนังสือพิมพ์ที่มีอยู่ในมือ เป็นเครื่องตอบโต้ปฏิบัติการอันรุนแรงและไร้มนุษยธรรมด้วยการเปิดโปงแฉพฤติกรรมอำพรางของโอบาเร ให้ประจักษ์สู่สายตาชาวโลก เป็นเหตุให้สถานการณ์บานปลายลงเอยด้วยการตกเป็นผู้รับเคราะห์กรรมเสียเอง แกถูกปรักปรำว่าเป็นคนผิดใน คดีแพะรับบาป ที่ฮือฮาที่สุดของกรุงรัตนโกสินทร์ และถูกตั้งข้อหาว่าหมิ่นประมาทโอบาเร โดยเจตนา พระสหายผู้นั้นเป็นนายแพทย์วุฒิบัตรอเมริกัน และเป็นผู้นำของคณะมิชชันนารีต่างประเทศประจำภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ ผู้มีนามว่าด็อกเตอร์แดนบีชบรัดเลย์ ทูตฝรั่งเศส ความประพฤติที่ต่ำช้าสามานแสดงความเป็นอันธพาลของโอบาเร เริ่มต้นจากการสร้างสถานการณ์ให้เกิดความปั่นป่วนในสังคมไทยเป็นอันดับแรก เขาเป็นต้นคิดการก่อหวอดในหมู่คนจีน ซึ่งต่อมาลุกลามไปในหมู่คนไทยให้เข้ามาสมัครเป็นคนในบังคับฝรั่งเศส เพื่ออภิสิทธิ์ในความคุ้มครองพิเศษ การหาเรื่องปรักปรำข้าราชการไทย การใช้อำนาจกงสุลบีบบังคับรัฐบาลในเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องเสนอให้ถอดถอนอัครมหาเสนาบดี การตั้งตัวเป็นเอเย่นขายสุราโดยพลการ ตลอดจนการยับยั้งหน่วงเหนี่ยวพระราชสาร และเครื่องมงคลราชบรรณาการสำคัญของจักรพรรดิฝรั่งเศส เพื่อเป็นหลักประกันในการต่อรองผลประโยชน์ของตนเป็นใหญ่ เป็นลำดับเหตุการณ์ที่สอดแทรกอยู่เป็นระยะระยะในหน้าประวัติศาสตร์ไทยแต่ค่อนข้างจะตกหล่นเพราะเรื่องไม่ติดต่อกันเท่าที่ควร ภาพรวมทั้งหมดกลับไปปรากฏเชื่อมโยงกันอยู่ในหนังสือพิมพ์บางกอกรีคอร์เดอร์ของหมอบรัดเลย์ เนื้อหาสาระของเรื่องราวต่างๆที่รวบรวมออกมาได้ต่อไปนี้เป็นบันไดนำไปสู่การฟ้องร้องดำเนินคดี หมอบรัดเลย์ในเวลาต่อมาและเป็นแรงผลักดันให้ทรงมีพระราชวินิจฉัยส่งราชทูตพิเศษไปกรุงปารีสโดยตรงเพื่อประท้วงและขับไล่โอบาเรให้ออกไปจากแผ่นดินไทย เป็นกรณีศึกษาบทบาทของตัวแทนรัฐบาลต่างประเทศที่จะส่งผลให้เกิดความตื่นตัวทางการเมืองในระดับต่างๆของสังคมไทยที่ชัดเจนที่สุดในรัชกาลนี้ ภาพ มิสเตอร์โอบาเร กงสุลฝรั่งเศสสมัยรัชกาลที่สี่ สิทธิสภาพนอกอาณาเขต การแทรกซึมทฤษฎีประหลาดของกงสุลฝรั่งเศสในครั้งแรกที่สุดอุปมาได้กับการชักทาสหนีเจ้าชักบ่าวหนีนาย โอบาเร พอใจคบหาสมาคมกับพวกชาวจีนที่ทำมาค้าขายอยู่ในกรุงเทพมหานคร แล้วก็ช่วยเหลือให้คนพวกนั้นได้มีความสะดวกในการซื้อการขายเกี่ยวข้องกับอินโดจีนฝรั่งเศส ชาวจีนจึงพอใจคบหากับชาวฝรั่งเศส โอบาเร เห็นท่วงทีได้การเลยเกลี้ยกล่อมชาวจีนให้ ขึ้นทะเบียน เป็นคนในร่มธงฝรั่งเศสเสียเลย การเป็นคนในร่มธงนี้ดีกล่าวคือเสมือนได้มีเชื้อชาติบังเกิดเป็นฝรั่งเศสด้วย เมื่อเกิดคดีความอย่างไรขึ้นฝ่ายไทยจับได้ กงสุลฝรั่งเศสก็ออกกลับปัดป้องกันให้ไปขึ้นศาลกงสุลของฝรั่งเศส ทำให้มีคนไปโอนสัญชาติเป็นคนในร่มธงฝรั่งเศสหลายร้อยคนเลยเป็นแฟชั่นกันไป ทีนี้พวกที่อยู่ใต้ธงฝรั่งเศสก็มักจะทำเรื่องผิดกฎหมายไทยอยู่เนืองๆเช่นฉ้อโกงและลักเล็กขโมยน้อยเมื่อตำรวจไทยจับได้ก็ไม่อาจจะเอาผิดเพราะไม่สามารถลงโทษจึงต้องปล่อยตัวไป เมื่อกงสุลฝรั่งเศสทำได้กงสุลอื่นๆจึงทดลองทำบ้างแล้วเลยกลายเป็นปัญหา สิทธิสภาพนอกอาณาเขตที่เรื้อรังต่อมาจนถึงในรัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงปฏิเสธธรรมเนียมฝรั่งนอกคอกนี้ในทันที ครั้งหนึ่งทรงมีพระราชวินิจฉัยกรณีชาวจีนคนหนึ่งทำความผิดฐานฆ่าคนตาย แต่โอบายออกมาปกป้องไว้ความว่า ครั้งนี้อ้างจีนผู้ร้ายปล้นก็เข้าเดินทางกงสุลโอบาเร่เร่รับเอาลูกเมียไอ้ผู้ร้ายไว้ในบ้านแล้วมีหนังสือมาขอโทษ ว่าเป็นคนถือศาสนาเอมเปเรอขอให้ไอ้ผู้ร้ายไปอยู่บ้านอย่าให้จับ และขอให้ตั้งกฎหมายใหม่ว่าคนนับถือศาสนาของเอเปเรอถึงผิดโทษถึงตายอย่าให้ฆ่าเสียให้เนรเทศไปเสียจากบ้านเมือง ข้าพเจ้าเห็นว่าควรตอบแต่ว่าการก็คงสุดแต่ความในหนังสือสัญญา ว่าแต่เท่านี้ดีแล้วอย่าว่ามากไปข้าพเจ้ารู้เท่าแล้วไม่โง่งมหลงไหลเป็นที่พึ่งแก่ไอ้ผู้ร้ายที่กระทำผิด ข้าพเจ้าไม่ยอมเลยจริงๆ แต่ก็ไม่ทรงสามารถขัดขวางอย่างไรได้ หมอบรัดเลย์ผู้เกาะติดสถานการณ์มาดลอดอดรนทนอยู่ไม่ไหว แม้ว่าจะเป็นฝรั่งด้วยกันก็ตามที แกเลยเขียนเตือนลงในหนังสือพิมพ์ของแก ปีที่สองฉบับที่ห้าประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันสี่ร้อยแปด ว่า การทิ้งธงไปอาศัยธงอื่น เรื่องที่อยู่ข้างท้ายนี้คัดจากหนังสือ International Law เปรียบเป็นคำไทยว่า กฎหมายที่อยู่ในระหว่างเมืองต่อเมือง เพราะจะให้คนทั้งที่อาศัยร่มธงไทย ได้พิจารณาดูด้วย ได้ยินข่าวว่าคนทั้งหลายเป็นชาวสยามเข้ารีตเป็นพวกบาทหลวงฝรั่งเศส เข้าใจว่าไม่ได้อยู่ในร่มธงสยามแล้ว เพราะบาทหลวงฝรั่งเศสได้รับไว้เป็นลูกศิษย์ได้เข้าอยู่ในร่มธงฝรั่งเศสแล้ว คนพวกนั้นมักถือว่าตัวเป็นชาวฝรั่งเศส ไม่ควรที่จะต้องเสียภาษีเมื่อเจ้าภาษีจะเก็บภาษีแก่คนพวกนี้นี้ก็ขัดขวางเนืองเนืองลางทีก็เอาธงฝรั่งเศสปักไว้ที่ท้ายเรือ ผู้ที่ประพฤติเช่นนี้ถ้าต่อรึกตรองโดยปัญญาสักนิดหน่อยก็จะเห็นว่าทำเช่นนี้ไม่ดีทีเดียว ดูเหมือนจะให้บ้านเมืองแยกย้ายเป็นหลายฝ่าย คือพวกที่ถือศาสนาฝรั่งเศสก็จะถือตัวว่าเป็นฝรั่งเศสคนที่เข้ารีตเป็นโปรเตสแตนต์ก็จะเข้าใจว่าเป็นอังกฤษบ้างเป็นอเมริกันบ้างตามครู นอกจากจะเขียนบทความเตือนคนไทยและพวกกงสุลฝรั่งทั้งปวงแล้ว หมอบรัดเลย์ยังกล่าวเป็นเชิงสับยอกโอบาเร ด้วยว่า กงสุลฐานันดาศักดิ์ต่ำกว่าทูตนัก จงอย่าทำการเกินตัวเลย ภาพ สถานกงสุลฝรั่งเศสริมแม่น้ำเจ้าพระยา ดูหมิ่นขุนนางสยาม ทางฝ่ายโอบาเร แทนที่จะกระดากอาย กลับทำการกำเริบสิบอสารต่อไปอีก คือแอบไปทำสัญญาซื้อขายส่วนตัว กับนายอากรสุราซึ่งเป็นคนจีนนับเป็นสิ่งผิดกฎหมายเพราะเป็นการทำโดยพลการที่ถูกที่ควรนั้นควรทำกับรัฐบาลโดยตรง ถึงจะสั่งเข้ามาขายเองก็ต้องให้รัฐบาลรับรู้ โดยผ่านทางเจ้าภาษีใหญ่แต่กงสุลกลับทำผิดธรรมเนียมเสียเองเที่ยวได้ทำสัญญาตามอำเภอใจมิได้เคารพบ้านเมืองและกฎหมายไทยแม้แต่น้อย ผู้ที่เดือดร้อนกว่าใครคือเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ซึ่งรับผิดชอบอยู่โดยตรงโอบาเร ก็มิได้เชื่อฟังถึงกับเป็นเรื่องทะเลาะกันข้างจะรุนแรงแหม่มแอนนาซึ่งเข้านอกออกในราชสำนักอยู่เป็นผู้หนึ่งที่รู้เรื่องนี้โดยละเอียด และได้นำเรื่องสัญญาเถื่อนนี้มาเล่าให้หมอบรัดเลย์ฟังอีกทีหนึ่ง พอบรัดเลย์รู้ลึกขนาดนั้นก็เขียนเรื่องลงในหนังสือพิมพ์ให้สาธารณชนได้เห็นความทุจริตของกงสุลฝรั่งเศสทำให้อื้ออึงขึ้นทั้งไทยและต่างประเทศ โอบาเร มีความโกรธยิ่งนักจัดแจงต่อว่าเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์พูดจาท้าทายโอหังตามสันดาน แต่ท่านเจ้าคุณก็มิได้มีความเกรงกลัว หมอบรัดเลย์แถลงข่าวเป็นเชิงวิเคราะห์ไปว่า ท่านกงสุลฝรั่งเศสนั้นไม่ชอบใจ เพราะเหตุที่ข้าพเจ้าได้หนังสือเรื่องความกงสุลกับหลวงบริบูรณสุรากร สัญญากันนั้นที่ใจความว่าจะให้กงสุลเป็นพนักงานในการขายเหล้าฝรั่งเศส ถ้าแม้สุราเมืองนอกเป็นของต้องห้ามแต่เดิม ครั้นมาภายหลังยอมให้ฝรั่งเศสเอามาขาย ก็จะต้องยอมเมืองอังกฤษและเมืองอื่นๆทั้งปวงที่เป็นไมตรีกันนั้นขายได้ด้วยมีผลมีประโยชน์เสมอกัน จะไม่ต้องทำสัญญากับหลวงบริบูรณสุรากรเลย หนังสือสัญญานั้นดูผิดประลาสอนัก ดูเหมือนการเด็กๆทำเล่น ในเวลาไล่เลี่ยกันก็เกิดความเรื่องโอบาเร ไม่พอใจข้าราชการไทยผู้หนึ่งซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงแต่งตั้งให้ดูแลพวกบ้านยวนและต้องการให้ปลดออกไปเสียฝ่ายกงสุลฝรั่งเศสมีความปรารถนาจะใคร่ให้ถอดพระยาวิเศษสอออกเสียจากที่จะให้ตั้งมงเซียลามาซอที่เป็นนายทหารหลวงให้ได้ที่พระยาวิเศษสอแทนจึงมีหนังสือฝากไปถวายเป็นใจความว่าซึ่งพระยาวิเศษสอนั้นเป็นคนไม่ดีได้เป็นเสี้ยนหนามในศาสนาบาทหลวงนักหาควรจะให้คงอยู่ในที่พระยาวิเศษสอไม่ถ้าได้โปรดตั้งมงเซียลามาซอขึ้นแทนที่พระยาวิเศษสอแล้วเอมปิรอเจ้าเมืองฝรั่งเศสก็จะดีพระทัยมากด้วยโอบาเร่ปรารถนาจะให้ตั้งเสียก่อนเมื่อจะทูลลาไปยังเมืองปารีส แต่ข้าพเจ้าได้ยินข่าวที่ควรจะเชื่อว่าในหลวงพอพระทัยจะให้พวกยวนนั้นคัดเลือกเอาขุนนางคนหนึ่งในภาษาของเขาตามที่ชอบใจ แล้วว่าจะได้ตั้งคนนั้นขึ้นเป็นพระยาวิเศษสอตามชอบใจเขาแต่ที่จะตั้งผู้ใดใดที่มีใช่ชาวเมืองไทยขึ้นเป็นพระยาแทนไม่ได้เลย ภาพสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาคเป็นผู้กราบทูลขออภัยโทษให้กับเจ้าจอมมารดาซ่อนกลิ่น ความเรื่องพระยาวิเศษสอนี้เป็นเรื่องใหญ่หลังจากนั้นเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ได้ส่งหม่อมราโชไทยไปชี้แจงเรื่องนี้คนในกรุงเทพมหานครตกตะลึงกับข่าวหม่อมราโชไทยถูกทำร้ายร่างกายที่สถานกงสุลต้นข่าวมาจากบางกอกรีคอร์เดอร์เช่นเคย แอลมีข่าวลือกันว่าในหลวงประสงค์จะให้กงสุลฝรั่งเศสเข้าใจให้ถูกต้องในความนั้นจึงใช้หม่อมราโชไทยไปหากงสุลฝรั่งเศสเพื่อจะสำแดงความตามที่ท่านได้เห็นได้เข้าใจครั้นหม่อมราโชไทยไปถึงแล้วก็สำแดงความได้หน่อยหนึ่งกงสุลฟังก็ไม่ชอบจึงลุกขึ้นจับเอาผมหม่อมราโชไทยได้แล้วลากตัวออกไปนอกเรือนแล้วก็ถีบเอาว่าไปเสียเถิดแล้วกงสุลหยิบเอาพานหมากทิ้งลงไปจากบันได ดูหมิ่นต่อหน้าพระพักตร์ โอบาเรกลับเข้าไปเฝ้าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่พระที่นั่งสุทธไทยสวรรค์กล่าวโทษเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์และขอให้ถอดท่านจากตำแหน่งเสียเมื่อได้โอกาสจึงวกเข้ามากล่าวว่าท่านไม่สมควรอยู่เป็นประธานเรื่องเมืองเขมรอีกด้วยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเห็นว่ากงสุลฝรั่งเศสใช้กิริยาก้าวร้าวสามหาวเลยไม่รับสั่งแต่ประการใดเสด็จขึ้นเสียโอบาเรเลยเกิดว่าพลุ่งพล่านอยู่คนเดียวด้วยไม่รู้จะทำประการใดบรัดเลย์ได้ช่องเล่นงานโอบาเรอีก ยืนยันเรื่องนี้ในหนังสือพิมพ์ของแกว่ามงเซียอบาเร่ในวันที่เฝ้าหน้าพระที่นั่งสุไทยสวรรอยอนั้นกงสุลหยิบหนังสือฉบับหนึ่งจากกระเป๋าเสื้อถวายในหลวงแล้วพูดหยาบคายว่าเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ต่างๆเป็นเนื้อความว่าเมื่อเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ยังได้โปรดตั้งอยู่ที่ของท่านเมืองฝรั่งเศสกับเมืองสยามจะอยู่เป็นสุขกันไม่ได้ ต้องบังคับให้ท่านเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ถ่อมตัวลง ถ้าไม่ฉะนั้นจะเกิดความน่ากลัวนัก มีคนบอกว่ามนเซียอบาเร่ององอาจว่าถ้าในหลวงจะโปรดมงเซียอบาเร่เร่จะบอกชื่อคนที่สมควรจะยกขึ้นแทน แต่เรื่องที่กระทบกระเทือนน้ำพระทัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่สุด คือการที่โอบาเรกล้าท้าทายพระราชอำนาจของพระเจ้าแผ่นดิน ภาพ โรงพิมพ์หมอบรัดเลย์ตั้งอยู่ที่ปากคลองบางหลวงหรือบางกอกใหญ่ แอบซุกของขวัญ ค่ะโบวัวและคณะเจ้าชายฝรั่งเศสถูกเชื้อเชิญให้ไปเยี่ยมที่สถานกงสุลฝรั่งเศสริมแม่น้ำเจ้าพระยา ท่านข้าเล่าว่าเป็นความคิดของโอบาเรเองที่จะยึดพระราชสารและของขวัญจากนโปเลียนที่สามไว้ก่อนเป็นประกันในระหว่างการต่อรองเรื่องเมืองเขมร หมอบรัดเลย์แจ้งข่าวว่าพระราชสารและของขวัญเป็นกระบี่สององค์มาถึงกรุงเทพมหานครตั้งแต่ปีขาน พศ สองพันสี่ร้อยเก้า แต่ทรงมีพระราชดำรัสยืนยันว่าโอบาเรนำเข้ามาถวายจริงในปีถก พศ สองพันสี่ร้อยสิบ ซึ่งเป็นปีถัดมา กงสุลโอบาเรตได้เอากระบี่มีดเหน็บบรรณาการกรุงฝรั่งเศสมามอบให้ข้าพเจ้า และลูกชายจุฬาลงกรณ์บุตรของข้าพเจ้า แล้วแต่วันจันทร์เดือนแปดแรมหกค่ำรวมเวลาที่กระบี่นโปเลียนถูกหน่วงเหนี่ยวยึดครองไว้ที่สถานกงสุลนานถึงหนึ่งปีเต็ม ความเรื่องถอดถอนเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ทำให้ชนวนระเบิดถูกจุดขึ้นโอบาเร ยื่นเรื่องฟ้องบรัดเลย์ฐานหมิ่นประมาทและจะเรียกค่าเสียหายเป็นการใหญ่ เขายื่นคำฟ้องต่อมิสเตอร์ฮูดกงสุลอเมริกัน ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้า มีข้อกล่าวหาว่าบรัดเลย์ตีพิมพ์โฆษณาหมิ่นประมาทตนโดยกล่าวว่าตนขอให้รัฐบาลไทยเอาเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ออกจากอัครมหาเสนาบดี ซึ่งความจริงตนมิได้ทำดังนั้นเลย บรัดเลย์บังอาจใส่ความให้ได้รับความอับอาย ต่อสาธารณชนทำให้คนทั้งหลายเกลียดชังตนจึงขอค่าทำขวัญจากบรัดเลย์ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ ภาพ หมอบรัดเลย์ แดนบีชแบรดลีย์ ตั้งแต่นั้นมาบรัดเลย์ก็บังเกิดความเศร้าหมองในใจ เพราะตามที่จริงแล้วเรื่องความที่กงสุลฟ้องร้องแกนี้ หากจะนำสืบพยานกันจริงจังโอบาเรย่อมไม่มีช่องทางเอาชนะแกได้เลยเป็นอันขาด แต่ทีนี้มาจนใจอยู่ในข้อที่ว่า ไม่อาจอ้างพยานที่รู้เห็นเรื่องราวมาเบิกความได้ เพราะหากอ้างก็ต้องอ้างขึ้นไปถึงพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และขุนนางผู้ใหญ่ที่เฝ้าอยู่ใกล้ชิดในวันที่โอบาเร อหังกาวุ่นวายอยู่ในที่ชุมนุมนั้น จะทำให้เดือดร้อนถึงคณะรัฐบาลสยามทั้งชุด แล้วพวกฝรั่งเศสเองก็จ้องจับผิดราชสำนักสยามอยู่ทุกฝีก้าว ลงท้ายจะกลายเป็นว่าหมอบรัดเลย์เป็นผู้ทำลายเมืองไทยไปเสียคือเป็นตัวการใหญ่ชักศึกเข้าบ้าน แกจึงตัดสินใจยอมรับข้อกล่าวหาเสียเองทั้งหมด และไม่โยนความผิดให้ใครเลยแม้แต่น้อย ด้วยความรักเมืองไทย ฟ้องหมอบรัดเลย์นอกจากเหตุผลที่น่าเลื่อมใสข้างต้นแล้ว แกก็เห็นใจกงสุลอเมริกันอยู่ในฐานะลำบาก ไหนจะต้องเอาใจกงสุลฝรั่งเศสและประเทศฝรั่งเศสเพื่อรักษาน้ำใจไมตรีไว้ อีกประการหนึ่งตกมาระยะนี้หนังสือพิมพ์ของแกเริ่มได้รับความนิยมมาก เพราะเสนอข่าวที่ไม่มีเรื่องซ่อนเร้นปิดบัง แล้วยังมีข่าวสารจากเมืองนอกที่กล่าวถึงเมืองไทยมากมายจนเป็นดาบสองคม ทำให้มีทั้งผู้อ่านที่พอใจและตระหนกตกใจในการเสนอข่าวไปพร้อมๆกันเจ้านายและขุนนางผู้ใหญ่ที่ชอบพอกันกับแก จึงขอให้เพลามือลงเสียบ้างทั้งๆที่รู้ว่าหมอบรัดเลย์หวังดีต่อเมืองไทย แต่ในเวลานั้นความประสงค์ดีอยู่ข้างจะกลายเป็นยุแย่ไป ฝ่ายตรงข้ามจะมองว่ารัฐบาลสยามให้ทุนรอนอุดหนุนแกอยู่ แล้วว่าจะพานหาเหตุอีกจนได้แต่แกก็ไม่ได้ที่จะเป่าประกาศว่ายังภูมิใจที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายบ้านเมือง เห็นอกเห็นใจอยู่บ้างและไม่ได้ทอดทิ้งวีรกรรมของแกเสียเลยทีเดียว อันหนึ่งมีคนใหญ่ในกรุงเทพมหานครได้ชื่อเสียงว่าเป็นคนดีเป็นขุนนางฝ่ายกรมท่า มาเยี่ยมข้าพเจ้าผู้เป็น editor ข้าพเจ้าถามว่าควรจะทำอย่างไรจึงจะให้จดหมายฝ่ายไทยมีประโยชน์มากขึ้นแก่บ้านเมืองเล่า ท่านก็ตอบโดยเร็วว่าอย่าเกรงใจผู้ใดแต่บรรดาความร้ายที่ได้เห็นได้รู้ให้ออกปรากฏ อย่ากลัวและการดีทั้งปวงที่ควรจะสรรเสริญให้สรรเสริญตามความจริง แต่ถึงกระนั้นก็ตามแกมาคิดปลงตกเอาว่าไหนๆเรื่องคดีความนี้ก็ต้องแพ้กงสุลฝรั่งเศสอยู่วันยังค่ำเพราะไม่อาจนำประจักษ์พยานมาสืบได้ นั้นเหตุผลหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งตั้งแต่ออกหนังสือพิมพ์มา แกก็ขาดทุนอยู่เป็นนิดมิใช่จะมีกำไรทำไปก็ด้วยใจรักหมายจะวางรากฐานการหนังสือพิมพ์ให้มั่นคงในประเทศนี้ ครั้นขืนออกหนังสือพิมพ์ต่อไปก็ต้องลงทุนขอขอมาลาโทษกงสุลฝรั่งเศสอีกเป็นแน่ ซึ่งแกทำไม่ได้เพราะแกแพ้ความนั้นด้วยเหตุผลและอำนาจเบื้องบน ไม่ได้แพ้ที่เป็นคนผิด วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศ สองพันสี่ร้อยเก้า ศาลพิเศษและกงสุลอเมริกันอ่านคำพิพากษาให้หมอบรัดเลย์จำเลยเป็นผู้แพ้ความ ด้วยเหตุที่ว่าไม่มีพยานที่รู้เห็นจริงๆมานำสืบและศาลยังตัดสินต่อไปว่าค่าทำขวัญถึง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนั้นมากเกินไปเพราะ ปลัดเลทำไปโดยเชื่อว่าเป็นจริงหนึ่งปลัดเลเป็นคนชราและยากจนหนึ่งอีกประการหนึ่งปลัดเลเป็นผู้ที่ได้ทำคุณแก่บ้านเมืองนัก ขอตัดสินให้ปลัดเลทำขวัญกงสุลฝรั่งเศส แต่เพียง หนึ่งร้อย เหรียญเท่านั้น ในเดือนนั้นเองบางกอกรีคอร์เดอร์ออกมาถึงฉบับที่ ยี่สิบสี่ ปีที่สองหมอบรัดเลย์ก็เลยเลิกทำหนังสือพิมพ์ประวัติศาสตร์นั้นตลอดไป ภาพ บางกอกรีคอร์เดอร์หนังสือพิมพ์ฉบับแรกของไทย ขับออกจากสยาม เมษายน พศ สองพันสี่ร้อยสิบ คณะทูตไทยชุดพิเศษเดินทางถึงกรุงปารีส พระยาสุรวงศ์ไวยาวัฒน์ได้เข้าเฝ้านโปเลียนที่สามทันทีพร้อมกับกราบบังคมทูลฎีกาให้ถอดถอนกงสุลโอบาเรออกจากตำแหน่ง คำร้องขอทำให้องค์จักรพรรดิได้ทรงสดับด้วยพระองค์เองถึงสถานการณ์ต่างๆที่ผ่านมาในขณะที่คณะทูตไทยเข้าเฝ้านั้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชปรารภว่า การถวายสารได้ดังนี้ข้าพเจ้าก็เป็นสบายใจอยู่แล้วการจะได้ดังประสงค์หรือไม่ได้ดังประสงค์ก็สุดแต่ปัญญาเอมเปรอถ้าเอมเปรอจะว่าผิดผิดไปโกงโกงไปข้าพเจ้าเข้าใจว่าความอายไม่ตกอยู่แก่ข้าพเจ้าจะต้องเก้ออยู่แก่เอมเปรอเองเพราะเมืองเราเป็นเมืองน้อยจะรู้ที่ทำอย่างไรแต่การที่ทูตไปว่ากระไรก็เซงอแซ่มีฉาวแล้วใครๆเขาก็รู้ดูที่ความคิดเดิมของมินิสอเตอร์จะทำตามกงสุลโอบาเรยุยงว่าอย่าให้รับทูตสยามเพราะไปผิดธรรมเนียมไม่ได้บอกล่วงหน้าไปขออย่าให้รับให้ทำเฉยเสียก็ความคิดนี้เป็นสู้โกงโกงนอกเรื่องจะถูกนินทามากเข้าจึงกลับใจรับ ฝ่ายท่านผู้ใหญ่ที่กรุงเทพมหานครท่านวิตกนักว่าถึงรับทูตแล้วความก็คงจะไม่จบ กรุงฝรั่งเศสจะให้ผู้รับสั่งเข้าเจรจาความเมื่อนั้นกลัวกงสุลโอบาเรจะเข้าให้ท้ายถือหางทำวุ่นไป แต่ข่าวกัปตันดานี่เยลวินเซอร์บอกมาว่าได้ยินฝรั่งเศสพูดกันว่าคออเวโอนแมนฝรั่งเศสจะมาเรียกตัวกงสุลโอบาเรให้กลับไปก่อนสิ้นเดือนออคัส เพราะเขารู้ว่ากงสุลโอบาเรมาทำการเกินเขาสั่งมา ภาพเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์วรบุญนาควันที่ห้ากรกฎาคมพศ สองพันสี่ร้อยสิบแหม่มแอนนาเลียวโนเวนครูสอนหนังสือประจำราชสำนักออกจากกรุงเทพเดินทางกลับสู่อังกฤษ วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเดียวกันมิสเตอร์โอบาเรกงสุลฝรั่งเศสถูกเรียกตัวกลับไปฝรั่งเศสพอไปถึงปารีสได้ไม่นานก็เลยเป็นบ้าและเสียชีวิตในโรงพยาบาลบ้านนั่นเอง วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมหม่อมราโชไทยคนชอบพอกับหมอบรัดเลย์ถึงแก่อนิจกรรมลงอย่างกระทันหันในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนปีนั้นไทยกับฝรั่งเศสได้ทำสัญญาเรื่องสุราจึงได้ยุติข้อพิพาทอันเป็นเหตุที่ทุ่มเถียงกันมานาน